วันนี้พามาดูการพัฒนาแหล่งน้ำ นี่ครับ บริเวณการพัฒนาแหล่งน้ำนะครับ ตัวนี้มีพื้นที่ประมาณ 2,000 กว่าไร่นะครับ รอบหนองนี้อยู่ที่ 2 กิโล เอ้ย 8 กิโลกว่านะครับ นี่ดูครับบ้านเมืองเขา อยากมีในบ้าน Ballsompho คำเตยเด้นะนี่ น้ำคงสิบ่อึดบ่อยาก นี่ครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็มาศึกษาดูงานกันก่อนนะครับ นี่ 2,000 กว่าไร่ เก็บน้ำได้เยอะมากฮะ นี่จะเป็นบริเวณที่เราจะทำแผงโซล่าเซลล์นะครับ เพื่อจะดูดน้ำตรงนี้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ดูดน้ำตรงฝั่งนู้นนะครับ ดูดมานี่แล้วเราก็จะมีท่อส่งไปบ้านตรงนู้นนะครับ อีกประมาณ 2 กิโลเพื่อเอาไปพักน้ำไว้ แล้วก็กระจายให้พื้นที่ประมาณ 2,000 กว่าไร่นะครับ อันนี้อิจฉาเขานะครับเนาะบ้านเขา บ้านเฮามันบ่ทันได้มี